สวัสดีครับพี่น้อง ปิ้งเอี่ยนครับ วันนี้มากินปิ้งเอี่ยนนำกันเด้อครับพี่น้อง ว่าสิคั่วก็ได้น้อยโพดครับ ได้สามโต ไปใส่เบ็ดครับ ไปใส่เบ็ดปลาละ ใส่เบ็ด ถืกเอี่ยนครับ เอี่ยนก็โตบ่ใหญ่ปานใดดอก โตน้อยๆ แต่ว่าคันคั่วผัดเผ็ดนี่ก็พอได้อยู่พี่น้อง เลยปิ้งครับ ปิ้งแห้งๆ เบิ่ง <coughs> โอ้ หมาดคอ สิใส่อีกอยู่ครับ ได้หลายๆ จักห้าหกโตเนาะ ผัดเผ็ด อันนี้ก็ผัดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันน้อยโพดนะ มาปิ้งกินเบิ่ง แซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ